ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาเบิ่ง ไม้ บัวนะครับ ตัวที่เคยเทศเหยื่อไปช่วง แล้งนะครับ น้ำยังลดลงบ่ทันถึงรอบก่อนนะครับ วันนี้ได้เขียดมาครับจะมาลองตะขอ มัดคือเก่าครับ เขียด เขียดมีหน่อยครับ ต้องมัดครับ เสียดายมันเวลาวัดบ่ติดนะครับเสียดายมัน เดี๋ยวรอติดตามผลงานกันเลยครับ รอติดตามผลงานเบิ่งครับ ครับผม คอหน่อยกัดดุขาเขียดไปละครั้งหนึ่ง มานำต่อครับ ง่ายมุมไปเรื่อยๆนะครับ โทรศัพท์ก็เริ่มห่อนง่ายมาเขาห่ม ตามตามกัดครับ สองสายครับ เราหลักจังหวะสองครับ เช็คสายครับยิงครับวัดสวนครับขาดครับโอ้ย โอ้ย ไปแล้วสายไปแล้วเดี๋ยวลงเอาสายกันครับ โอ้ยเสียดายครับ ปลามาหอดฟังเราเฮ็ดหลุด นี่นะครับมาหลุดอยู่มุมนี่ ลงน้ำเอาเมื่อกี้ โอ้ย ผมยังครับหาตัวไม้ครับ เอาละครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต สลับทางสายก่อนครับ นี่ครับผม ไม้บัวครับ บัวเดทายครับ ขอ ดากนะครับ สามโอนะครับ อาจจะตัวหน่อยแน่สำหรับไม้หดๆนะครับขอ ตัวอยู่นะครับ ใส่เกือบโลนะครับเก้าขีดแปดขีดเก้าขีดนะครับ เอ้ยประเทศไทยกัดดีขนาดครับ เดี๋ยวรอชมผลงานต่อไปครับเขียดเหลืออยู่สองสามตัวนะครับ เขียดหมดแล้วก็จะใส่ กบคิ้ว สองจุดห้า เส้นคือเก่าครับ ครับถ้าเบิ่งตัวไม้ครับ ครับผมตามต่อครับหลังจากที่ได้ตัวใหญ่ไปเมื่อกี้นะครับเกือบโลนะครับ วีวี เนี่ยตัวตัวใหญ่ขนาดเลย ขัดใส่บ่ อืมอะไรครับ น่าจะตัวง่ายครับสายวิ่งแล้วครับ วัดโอ้ โบอยู่ครับ อืม มีปลาขยับครับ อืม แล้วครับ ลองสายวิ่งครับ ถือบ่น้อ ใช่หรือบ่ เอ้ยอยู่บ่ คือสิบ่อยู่ดอกครับ พลาดครับพลาด หลุดครับ ไหมครับ กันแล้วครับ ข้อน้อย ใช่ โอ้ย ค่ายซ้ำ ตามมาบ่ครับ สูบบ่ แล้วครับ จะเป็นปลาคอครับ โอ้ยโทษด้วยครับ สั่น หนึ่งสองปึ๊บ อยู่ อยู่แล้ว เฮ้ยว่าจะได้ ช็อตกัดช็อตวัดติดให้พี่น้องเบิ่ง เอ้ย ใส่งามๆครับ สังเกตว่าเขียดยังใส่ได้อีกนะครับมัดแบบนี้ คอแบบนี้นะครับ ครับ รอเบิ่งตัวใหม่ครับหรือสิมีแค่นี้ครับ รอติดตามเบิ่งครับ มีโตครับมีโตดันน้ำมากครับ ฟังหยาฟังผม อืมครับคอน้อยคอน้อย คอน้อย ไปแล้วครับไปแล้วครับ ปั๊บอืมอยู่อยู่ เอ้ยตัวงามอยู่ เอ้ย นี่ครับมาแล้วอีกหนึ่งตัวแต้มนะครับต่อเนื่องนะครับ นี่ตัวใหญ่ๆคือประกัดใส่กล่องสีนี้ อ่ามัดเขียดนะครับเขียดตัวเมื่อกี้นะครับ ที่ได้ป้าเมื่อกี้นะครับนี่ป้าตัวที่สองของเขียดตัวนี้นะครับยังใส่ได้อีกครับ ครับรอติดตามเบิ่งตัวต่อไปครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับงานเหยื่อสด ช่อนป๊อกช่อนตัวน้อยๆใหญ่ๆนะครับ กับตะขอหูดากนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีผลงานให้เบิ่งสามแต้มนะครับหลุดอีกสองนะครับ ลงน้ำกับปานนั่นนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ นำกันแล้วกันครับฝากติดตาม ผลงานครับ อาจจะโดนๆเทื่อนึงครับเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาแล้วก็ลอกก็ พังแน่ นะครับ ก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ